ทุกคน ผมได้ยินเสียงปริศนามาจากฝั่งนี้นะ ทุกคนดูดิ มันเหมือนมันจะมีถ้ำด้วยนะ ทุกคน มันเหมือนมันมีอะไรไม่รู้ข้างในนะทุกคน เป็นพวกสัตว์มีพิษหรือเปล่านะ ทุกคน ไอ้แก่นั่นมันมาหาผมอีกแล้วนะ ทุกคนดูดิ ดูไม้เท้ามันดิ น่ากลัวมากเลยอะ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆ ท่านเลยนะครับ ผม Chai อารมณ์ดีครับทุกคน วันนี้เนี่ยผมเนี่ยก็ได้เดินทางเข้ามาในป่าแห่งนี้อีกเช่นเคยนะทุกคน ซึ่งแถวนี้เนี่ยผมเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเรียกว่าสถานที่อะไรนะทุกคน ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็เป็นสถานที่ที่ผมอาจจะได้มาครั้งแรกเลยนะครับทุกคน แต่ว่าผมเนี่ยก็มีภารกิจที่จะมานำคืนลูกแก้วขององค์ชายพญานาคนะทุกคนนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าองค์ชายเนี่ยให้ผมเนี่ย ผมรู้สึกผมเจอปัญหามากมายเลย เป็นเกี่ยวกับอาจารย์พี่หนุ่มกะเหรี่ยงก็มาขอคืน มาขอบ้างนะครับ แล้วก็ผีป่าก็มาแค้นผมไม่หยุดสักทีนะทุกคน ไม่รู้ว่าผมเนี่ยจะมาคืนหรือว่าคืนดี ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะทุกคน หลังจากที่ผมเนี่ยได้ลูกแก้ววิเศษเนี่ย ผมเจอปัญหาเยอะมาก ถูกทำร้าย ถูกซุ่มทำร้ายนะทุกคน โดนประจำเลยนะครับ วันนี้ก็แสงไม่เป็นมิตรสักเท่าไหร่นะทุกคนนะ คือมันน่าจะเป็นศัตรูผมในวันนี้นะทุกคน แสงแรงมากๆ เลยทุกคน โอเค เดี๋ยวผมไปกันเลยครับทุกคน ไป นี่ก็บรรยากาศไม่เป็นมิตรเลยนะทุกคนนะ บรรยากาศแย่มากๆ เลย คือมันไม่ได้แย่นะทุกคน มันแค่ร้อนนะ มันร้อนมากๆ เลย ร้อนจนเหงื่อผมแตกยับเลยทุกคน กว่าจะเดินมาถึงนะ ผมรู้สึกว่าการเดินป่าคนเดียวเนี่ยมันอันตรายมากๆ เลยทุกคน กว่าผมจะเดินทางไปถึงก็ไกลมากๆ เลยนะทุกคนนะ ไม่รู้ว่าเส้นทางนี้มันไปได้หรือเปล่าทุกคน เพราะว่าคงจะเป็นเส้นทางลัดที่ผมเนี่ยจะเดินทางมานะครับทุกคน พี่ โห ต้นไม้เยอะมากทุกคน โล่งเลย เหมือนอยากจะพักผ่อนแถวนี้มากๆ เลยทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะนั่งพักผ่อนก่อนนะทุกคนนะ ขอพักสัก 5 นาทีนะทุกคน เพราะว่าผมรู้สึกแบบว่าทุกเวลานี้ผมจะต้องเจออะไรมากมายเลยนะครับ เมื่อวานผมก็ถูกทำร้ายนะทุกคน ก็มีพี่ๆ FC นะ ก็น่าจะติดตามผมอยู่นะ ผมก็ถูกทำร้ายประจำเลยนะทุกคนนะ ไม่รู้ว่า ชาติที่แล้วเนี่ยผมเนี่ยไปทำอะไรมาไว้หรือเปล่าทุกคน นะแต่ก็ องค์ชายเนี่ยเขาก็หวังดีกับผมนะทุกคนที่เขาเนี่ยได้มอบลูกแก้วให้ผมนะครับเพราะว่าถ้าเหมือนท่านจะรู้ว่าผมเนี่ยจะต้องเจออะไรนะในช่วงนี้พอน้องๆเนี่ยก็เจออะไรมากมายเลยทุกคน แม้กระทั่งถูก เพชฌฆาตมั่งนะครับหรือว่าไปทำ ในสิ่งที่ไม่ดีอย่างเงี้ยทุกคนเขาก็จะถูกลงโทษอะไรประมาณนี้ทุกคนนะ แม้กระทั่งพี่หนุ่มกะเหรี่ยงก็หายแบบปริศนาไปเลยเขาก็ไม่เจอผมอีกเลยนะทุกคนนะ เดี๋ยวผมก็จะเดินทาง มีโอกาสนะผมจะไปป่าใหญ่นะทุกคนไม่รู้ว่าเขาใหญ่นี่อยู่ตรงไหนกันแน่นะทุกคนถ้าไม่ใช่ฝั่งตะเข็บชายแดนก็น่าจะอยู่ในฝั่งจังหวัดอื่นนะทุกคนนะเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์มากมีสัตว์เกือบทุกชนิดเลยนะทุกคนนะแล้วก็มีสิ่งลี้ลับมีสิ่งอาถรรพ์มากมายเลยทุกคน ระหว่างที่ผมได้ยินผมนั่งคุยกับทุกคนก็ เมื่อผมจะได้ยินเสียงอะไรบางอย่างนะทุกคน เดี๋ยวผมจะลองลูกแก้วเนี่ยไปคือทั้งองค์ชายพญานาคนะ ว่าผมเนี่ยจะเจอเรื่องราวเหตุการณ์ซ้ำรอยหรือเปล่าทุกคน ก็ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ควรทำที่สุดคือเงียบนะทุกคนนะ ก็ในป่าเนี่ยเราก็จะได้ยินเสียงลมเสียง น้ำด้วยนะทุกคน มันแปลกมากวันนี้บรรยากาศก็เหมือนจะ มืด เห็นทุกคนมืดลงแล้วนะหลังจากที่ผมได้ยินเสียงเมื่อกี้เนี่ย เสียงมันก็มืดลงแล้วทุกคน แสงมันก็หายไปเลยนะมันแปลกมากๆทุกคนช่วงนี้ ไม่รู้ว่าใกล้จะสิ้นสุดของวันสิ้นโลกหรือเปล่าทุกคน นะ เห็นอะไรมากมายเลย แม้กระทั่งคนลับแลก็โผล่มา ออกมาให้เห็นนะทุกคนนะ เขาอาจจะ อยู่ในมิติหนึ่งนะไม่ดีหรือเปล่าทุกคน เหมือนมันมีคนเดินล้อมๆนะ ทุกคน ผมได้ยินเสียงปริศนามาจากฝั่งนี้นะ ผมก็ไม่ทราบว่ามันคือ เห็นไหมทุกคน ทุกคนได้ยินเสียงไหม มันเหมือนมีคนเรียกร้องความช่วยเหลืออะไรสักอย่างนะในป่าแห่งนี้ทุกคน ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ ในป่าเนี่ยมันมีอะไรที่ยังไขปริศนาไม่ได้หรือเปล่านะ ผมไม่เคยได้ยินเสียงแบบคนเรียกร้องแบบดังขนาดนี้เลยนะทุกคน มันมีเสียงสะอื้นในป่านะทุกคน มันคือเสียงอะไรวะ ทุกคนก็อาจจะคิดว่าผมเนี่ยส่องไปส่องมานะทุกคน แต่มันมีเสียงที่ผมยังตามหาไม่เจอนะทุกคน มันดังอยู่แถวนี้นะ เฮ้ย แสงก็ขึ้นมาอีกแล้ว เห็นไหมทุกคน เมื่อกี้ยังมืดอยู่เลยนะ อาจเป็นเพราะว่ามีเสียงสัตว์มีพิษหรือเปล่าทุกคน นี่ เสียงมันกลับมาจากก้อนหินก้อนนี้ทุกคน ไม่รู้ว่ามันมีอะไรหรือเปล่านะ โอเคทุกคน เดี๋ยวผมก็จะเดินทางกันต่อแล้วนะครับทุกคน ผมจะเดินลงไปในน้ำแล้วนะครับ เพื่อนำลูกแก้วไปคืนองค์ชายพญานาคนะทุกคน ในป่าแห่งนี้ก็ไม่รู้ว่ามีอะไรมากมายหรือเปล่าทุกคน เดี๋ยวผมจะลงไปในน้ำแล้วนะ ผมรู้สึกแบบว่าไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะ แต่ระหว่างที่ผมเดินผมก็ตามหาเสียงนั้นไปด้วยนะทุกคน เหมือนมันจะดังอยู่รอบๆฝั่งนู้นเลยนะ หรือว่ามันดังมาฝั่งนี้หรือเปล่าทุกคน เสียงเหมือนมันจะดังมาฝั่งนี้เลยนะ นี่ทุกคน ข้างล่างก็จะเป็นสถานที่ที่องค์ชายพญานาคเนี่ยอยู่นะทุกคนนะ เดี๋ยวผมลองแวะดูหินก้อนนี้ก่อน มันเหมือนมันมีคนเรียกความช่วยเหลือจากตรงนี้นะทุกคน ผมไม่รู้ว่าเสียงเนี่ยนะมันเป็นเสียงใคร ทุกคนดูดิ เหมือนมันจะมี ข้างในเหมือนมันจะมีถ้ำด้วยนะ ไม่รู้ว่ามันเข้าไปอยู่ได้หรือเปล่าทุกคน รกมาก โอ๊ย โอ้ย ทุกคน โอ้ย มันมีโพรงแบบสีทองด้วยนะทุกคนนะ ไม่รู้ว่าข้างในมันมีอะไรหรือเปล่านะ เพราะว่าจุดนี้เนี่ยอาจจะเคยมีสงครามโลกครั้งที่ 2 นะครับ ที่ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเคยเล่ากันต่อมาทุกคน มันมีคนมาฝังสมบัติด้วยนะ ผมไม่รู้ว่ามันใช่ป่าแห่งนี้หรือเปล่าทุกคน เพราะว่าป่าแห่งนี้เนี่ยลึกแล้วนะทุกคนนะ มันก็เป็นป่าใหญ่นะทุกคน แล้วมันมีพวกหินที่มันคล้ายๆกับสีทองคราบทองติดด้วยนะทุกคน ผมไม่รู้ว่าใช่ตะไคร่หรือเปล่านะทุกคนนะ แล้วก็ข้างในนั้นมันมีอะไรหรือเปล่านะทุกคน เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยผมได้ยินเสียงมันมาจากฝั่งนี้นะ พอผมมาหาก็หายไปเลยทุกคน เห็นปะข้างใน มันจะมีรูอยู่นะทุกคน ผมก็ไม่รู้ว่ามันคือรูอะไร หรือว่าเราเข้าไปอยู่ได้หรือเปล่านะ แต่ทางที่ดีเราอย่าเข้าไปเลยดีกว่าทุกคน หินเป็นแถบเลยทุกคนดูดิ เดี๋ยวนะ ผมจะลองซุ่มดูสิ่งที่ผมได้ยินจากเมื่อกี้เนี่ย มันคือเสียงอะไรกันแน่ ที่รู้นะ มันเป็นเสียงคล้ายๆผู้หญิงนะทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะลองแอบดูนะทุกคน เอ้ย มันต้องแอบดูเงียบๆทุกคน ไม่รู้ว่าพวกมันอาศัยอยู่ที่นี่หรือเปล่าทุกคน หรือว่าเป็นสิ่งที่มันกำลังตามล่าแค้ผมอยู่หรือเปล่าทุกคนนะ ตอนนี้ผมก็เตรียมอมลูกแก้วไว้อยู่ก่อนทุกคน ไม่งั้นผมไม่รอดแน่ ผมมาคนเดียวทุกคน เพราะว่าไอ้ตอนนี้เนี่ยผมจำได้ว่าผมมีโจทย์อยู่คนเดียวนะ คือไอ้ยายแก่ปริศนาคนนั้นนะทุกคน ที่มันมีบริวารนะครับ พูดแล้วก็ขนลุกทุกทีเลย คือมันแรงเยอะมาก แล้วมันมีพลังอำนาจที่เหนือข้านะทุกคนนะ พูดแล้วเหงื่อแตกตลอดเลยทุกคน ทุกคน เสียงมันออกมาจากไอ้รูเมื่อกี้นะทุกคนนะ เสียงคล้ายๆไอ้ยายแก่คนนั้นเลย แต่ผมเป็นคนที่ขี้สงสัยนะ สิ่งที่ผมไขปริศนาไม่ได้ ผมก็จะลองหาจนกว่าผมจะเจอนะทุกคน ก็เหมือนช่องเจนชัยทุกคน ผมเนี่ยตามหาเสียงเด็กนะ คือผมไม่รู้ว่าเป็นน้องมอสนะทุกคน น้องเนี่ยถูกโจรไล่ปล้นนะทุกคนนะ ในป่าทุกคน ผมก็เลยดีนะที่ช่วยน้องทันไว้นะครับทุกคน แต่ผมสงสัยมากๆเลย ไอ้เสียงเมื่อกี้นะมันคือเสียงอะไรนะ เดี๋ยวนะทุกคน เดี๋ยวผมขอถือมีดออกมาก่อนนะทุกคนนะ 0.5 ก็เดี๋ยวท่านผู้ชมให้ผมนะ ตั้งกล้องก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ ทุกคนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่ผมเอามีดออกกล้องนะทุกคนนะ ผมก็ไม่ได้ตั้งใจเหมือนกันนะ แค่ป้องกันตัวไว้เฉยๆนะทุกคน เพราะไม่รู้ว่าวันนี้ผมจะเจออะไรหรือเปล่านะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ย เป็นป่าที่ลึกอยู่นะทุกคนนะ เป็นป่าที่ลึกเลยแหละ ข้างล่างจะเป็นน้ำนะ ผมว่าองค์ชายพญานาคเนี่ยน่าจะอยู่โซนนู้นเลยนะทุกคน แต่ระหว่างที่ผมเดินเนี่ย ผมก็ต้องผ่านจุดนี้นะครับ เพื่อแบบว่าจะไปทางที่ใกล้ที่สุดนะทุกคน เป็นทางลัดนั่นเองนะครับ พี่ๆ ก็พี่ๆที่น่ารักทุกคนก็อย่าเพิ่งดราม่าผมนะ เพราะว่าผมก็พูดมากนะทุกคน เรื่องมาคนเดียวคือต้องพูด ไม่งั้นผมจะกลัวนะครับ ถ้าไม่พูดเนี่ยผมจะกลัวเลย เหมือนเราพูดให้เสียงกลบกลืนกันไปนะครับทุกคน เนี่ย มันแปลกมาก ผมนั่งคุยอยู่สักพักลมนี่เริ่มมาแล้วนะทุกคน แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมลองเอาลูกแก้วออกก่อนนะทุกคน เอากล้องก่อนนะทุกคน โอ๊ย เอาลูกแก้วออกจากกระเป๋าก่อน แล้วระวังตัวไว้ตลอดเลย โอ๊ย ตั้งกล้องไว้นิ่งๆก่อนทุกคน เพื่อแบบว่าเก็บสถานการณ์ได้ทุกอย่างนะ ที่เราเจอในวันนี้นะทุกคน ถ้าเราถ่ายไปชอบๆเนี่ยจะทำให้ทุกคนเนี่ยดูไม่รู้เรื่องนะครับ เฮ้ย ลมมาดีมากทุกคนตรงนี้ เดี๋ยวผมกินน้ำกันนะทุกคน โอ๊ย ยุงเยอะมาก แต่เวลาลงมาก็ไม่มียุงเลยนะ เฮ้ย เสียงอะไรไม่รู้ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดูด้วยตัวเองนะทุกคน ผมไม่อยากถือกล้องนะ เดี๋ยวผมจะไม่ถนัดเอานะทุกคน ผมแปลกใจมาก ที่นี่มันมีอะไรกันแน่ ให้มันโล่งดีป่ะ ทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะ มันมีอะไรกันแน่ ทุกคน มันเหมือนมันมีอะไรไม่รู้ข้างในนะทุกคน ผมไม่รู้ว่าเป็นพวกสัตว์มีพิษหรือเปล่านะ มันเหมือนผมเห็นเป็นลายๆ ทุกคน คล้ายๆ ลายงูนะครับทุกคน มันอยู่ข้างในนั่นนะ ไม่รู้ว่าใช่พญางูเจ้าที่หรือเปล่าทุกคน เกล็ดมันคือสว่างมากๆ เลยนะ แล้วมันก็หายไปเลยนะทุกคน ถ้ำมันก็เหมือนมันอยู่ไม่ลึกนะ แต่ว่าเมื่อกี้ผมเห็นเกล็ดงูนะทุกคน คือเกล็ดของมันคล้ายๆ สีฟ้านะทุกคนนะ พอผมวิ่งออกมาปุ๊บกลับมาดูหายเลยทุกคน กะว่าจะเอาให้ทุกคนดูซะหน่อยนะ มันแปลกมากตรงนี้ แล้วแบบมันแบบยาวเป็นโซเลยนะทุกคน เดี๋ยวผมวางกล้องตรงนี้ก่อนนะทุกคน เดี๋ยวผมจะเอามีดก่อน เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปแหย่ดูนะว่ามันคือตัวอะไรกันแน่ทุกคน โอเคทุกคน เดี๋ยวผมนี่ก่อนนะ เหมือนผมจะได้ยินเสียงคนเดินมานะทุกคนนะ เสียงมันดังมาจากไหนไม่รู้ เฮ้ย ทุกคน ไอ้แก่นั่นมันมาหาผมอีกแล้วนะ เห็นป่ะทุกคน มันเดินมาอีกแล้วนะทุกคนนะ เหมือนมันจะมาทำอะไรสักอย่างนะทุกคน เฮ้ย วันนี้กูไม่ได้มาทำร้ายมึงนะ ทุกคน มันเดินมาอีกแล้วทุกคน เหมือนมันจะมาหาเรื่องผมนะทุกคนนะ ผมขอถอยไว้ก่อน เดี๋ยวทุกคนหาว่าผมเนี่ยรังแกคนแก่นะครับ ผมว่าแล้วเสียงอะไรนะ ผมว่าแล้วผมเนี่ยต้องเจอมันนะทุกคน เจอหัวมันมาทุกคน เฮ้ย ทุกคน มันเดินมาแล้วนะ เดี๋ยวก่อน วันนี้ผมไม่อยากมีปัญหากับมันนะ ผมแค่จะเอาลูกแก้วเนี่ย มันคืนมาองค์ชายนะทุกคน มันจะเป็นที่ของมันนะทุกคน ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะ เห็นไหมทุกคน มันไล่ผมออกแล้วนะ เหมือนแบบว่ามันจะอยู่แค่ตรงนี้นะ มันจะไม่กล้าเข้าหาผมนะทุกคน เพราะว่าผมมีลูกแก้วนะ ยาย อย่าทำกับผมอย่างนี้นะ ผมไม่ได้คิดที่จะทำอะไรยายนะ ผมรู้ว่ายายมีวิชามนต์ดำอะ ทุกคนดูดิ ดูไม้เท้ามันดิ น่ากลัวมากเลยอะ เหมือนมาชี้หน้าผมนะทุกคนนะ เหมือนมาชี้หน้าผมนะทุกคน ดูดิ ดูมันทำพฤติกรรมดิ โคตรน่าหมั่นไส้เลย มันทำให้ผมเนี่ยหลอกล่อ มันหลอกล่อผมให้เข้ามาที่นี่นะทุกคน เพื่อแบบว่ามันจะจับผมเป็นบริวารยัดเข้าถังถ้ำตรงนี้เนี่ยทุกคนนะ ผมไม่รู้ว่างูตรงนั้นน่ะใช่ของมันหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะลองถาม ไอ้งูตัวใหญ่ๆที่อยู่ในถ้ำเนี่ยใช่ของยายไหม ทุกคน มันบอกว่าใช่นะ มันเลี้ยงไว้นะทุกคน ผมรู้แล้วนะ ว่ายายแกต้องการอะไรนะ เพราะว่ายายแกจะต้องล้างแค้นคือคนที่เคยทำร้ายกับแกไว้นะทุกคน แต่เหมือนว่ามันจะเนี่ยจะเข้าใจผิดว่าผมเป็นคนทำนะ เมื่อวานเนี่ยมันก็เลยส่งบริวารมันเนี่ยมาจัดการผมนะทุกคน ผมก็ไปอธิบายให้มันยายแกฟังนะว่าไม่ใช่ผมนะ ผมไปบังตัวนะครับ ใช้วิชาบังตัวเข้าไปคุยกับจิตของเขานะทุกคน เพื่อแบบว่าให้แกนะเข้าใจว่าผมเนี่ยไม่ได้เป็นคนทำร้ายลูกหลานเขานะทุกคนนะ เป็นพรานอีกคนหนึ่งนะทุกคน แต่ว่าเหมือนเขาตามหาไม่เจอแล้วก็เขามาลงที่ผมนะทุกคน อันนี้ยายเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าผมไม่ได้เป็นคนทำร้ายลูกหลานท่านอะ เห็นไหมทุกคน เขาเข้าใจแล้วนะ แล้วก็ผมก็จะได้ไม่ต้องมาเจอยายอีกนะยาย ยายก็เลิกไล่ตามสะกดรอยผมได้แล้ว เข้าใจป่ะ อย่าให้ผมต้องอารมณ์เสียนะ เพราะว่าผมปกติผมจะเป็นคนอารมณ์ดีไงทุกคน แต่ยายแก่นี่มันชอบทำให้ผมอารมณ์เสียนะ ยายมีบริวารกี่คน กี่คน ทุกคน มันจะชี้ไปสองคนนะทุกคนนะ สองคนทุกคนเห็นปะ มันไม่พูดด้วยนะ แต่ผมเนี่ยใช้วิชาบางตัวนะ เข้าไปคุยกับเขานะทุกคน เหมือนยายแกจะเดินกลับแล้วนะ ผมว่าแล้วเสียงอะไรนะ เป็นไอ้ยายแก่คนนี้นี่เองนะทุกคน เราเนี่ยจะต้องปล่อยวางกับคนที่ไม่สามารถที่จะสู้เราได้นะ มันเนี่ยสามารถแปลงกายเป็นสาวก็ได้นะทุกคน ต้องระวังมากๆเลยที่ลุงสุขนะบอกกับผมไว้นะ ผมว่าแล้วเสียงอะไรนะ แล้วมันน่ะเลี้ยงงูไว้ด้วยนะทุกคน ตอนนี้มันเดินกลับแล้ว ผมก็ไม่อยากไปทำร้ายมันนะ ไม่อยากที่จะเข้ามาหามันนะทุกคนนะ แต่ถ้ามันไม่จบเนี่ย ผมบอกเลย ผมเนี่ยก็จะไม่จบเหมือนกันนะทุกคน ผมจะมาแค้นมันเหมือนกันนะ ตอนนี้ผมก็ตกลงกับยายแกแล้วนะทุกคนนะ เขาเป็นยายผีป่านะที่มันเฝ้าสมบัติในที่แห่งนี้นะทุกคนนะ แต่มันไม่พอใจที่มันมีพรานคนหนึ่งนะทุกคน ที่ผมเข้าไปคุยกับจิตเขานะทุกคน มันมาเอาของแล้วมันหายไปเลย ไอ้พรานคนนั้นนะมันมีวิชานะทุกคนนะ ที่ไอ้ยายแก่คนนั้นสู้ไม่ได้นะทุกคน แต่มันก็ไม่เลือกที่จะปล่อยวางนะ มันก็เลยมาลงที่ผมนะ โอเคทุกคน ผมก็จะนำลูกแก้วไปคืนองค์ชายพญานาคแล้วนะ เดี๋ยวไอ้ยายแก่คนนี้ก็มันน่าจะไม่ไล่ทำร้ายผมแล้วทุกคนนะ ผมก็เลยจะไปคืนดีกว่า เพราะว่าผมมีของดีแล้วเดี๋ยวผมก็ถูกเพชฌฆาตหรือว่าถูกอะไรมองว่าผมเนี่ยเป็นคนไม่ดีนะทุกคนนะ เดี๋ยวมันก็อยากได้สิ่งนู้นสิ่งนี้ เดี๋ยวมันก็ไล่ทำร้ายผมอีกนะ ผมก็จะเดินป่าแล้วไม่มีความสุขนะทุกคน โอเค ผมก็จะเตรียมตัวเก็บของแล้วนะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะทุกคนนะ ผมก็ตกลงกับยายแกเรียบร้อยนะครับว่าเราเนี่ยจะไม่ก้าวก่ายกันแล้วนะทุกคนนะ ไม่รู้ว่ายายแกจะหักเหลี่ยมผมหรือเปล่าทุกคน โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับทุกคน